ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมาที่ องค์การบริหารส่วนตำบลปาฝาอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมา ร่วมชมนะครับให้กำลังใจกับผู้ที่มีโอกาสมาร่วมลงแขกดำนาโครงการพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงไร่นาสวนผสมหนึ่งไร่หนึ่งแสนบาทนะครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลปาฝาตำบลปาฝามีก็มีท่านนายก ประเทืองรักความซื่อนะครับขณะนี้ท่านก็กำลังดำนากันเองเลยนะครับแล้วก็มีชาวบ้านที่กำลัง ลงลงแขกเขาเรียกว่าลงแขกดำไร่ดำนานะฮะท่านนายกครับเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ อ่านะฮะนี่ขณะนี้ท่านนายกกำลังดำนากันเองนะครับจากบ้านไปสามสิบกว่าปีกลับมาเป็นนายกแล้วก็ยังดำนาเป็นนะฮะท่านผู้ชมที่เคารพอันนี้คือบรรยากาศชาวไร่ชาวนาแล้วก็ที่องค์การบริหารส่วนตำบลปาฝานะครับ กำลังมีการลงแขกดำนานะฮะนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสจะให้ท่านผู้ชมได้ มีโอกาสมาร่วมกันช่วงเกี่ยวข้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่วงเกี่ยวข้าวและข้าวจะเป็นยังไงบ้างฮะนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับที่นี่ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลปาฝาอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านนายกประเทืองและความซื่อแล้วก็พร้อมทีมงานนะฮะ กำลังมีการทำไร่ดำนากันอยู่สดๆนะครับวันนี้โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ โอเคนะครับท่านนายกเยี่ยมมากเลยครับท่านนายก อ่า